เรายังไม่เจอทุกข์ที่เป็นของจริง นะเราเจอทุกข์แค่ความหิวกระหายนี่มันก็พอที่จะทำความหน้ามืด ให้แก่สรรพสัตว์เนี่ยเอาเปรียบกัน ด้วยเพลิงแห่งความโลภ คนที่มีความโลภครอบงำในจิตใจก็สามารถออกกลอุบายเบียดเบียนได้หมดเลย เพลิงของความโลภที่แผดเผาจิตใจของสรรพสัตว์ยื้อแย่งแข่งขันกันอยู่ นะดิ้นรนกันอยู่ นะ ความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธแทนที่จะเอาเวลา นะเราไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการ นะ ดูแล สุขภาพชีวิตตัวเองดูแลครอบครัวตัวเอง นะแต่เรากลับครุ่นคิดอยู่ว่าเราจะต้องเอาชนะเราจะต้องเอาคืนให้ได้สุดท้ายแล้วก็มีแต่ความทุกข์ นะเพราะความไม่รู้ นะ เพราะความหลง เพราะความไม่รู้ นะ เข้าใจว่าสิ่งที่เราแสวงหาคือสิ่งที่เราจะหวังพึ่งพาอาศัยได้ นะเข้าใจว่าอย่างนั้น นะเห็นของที่ไม่จริงว่าเป็นของจริง นะ เห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยคือที่อยู่อันถาวร เราก็อยู่อย่างตายใจ เห็นไหม พอมารู้สึกตัวอีกทีนึง นะโรคภัยไข้เจ็บถามหา นะความเจ็บไข้ได้ป่วย ถามหาเข้ามาแล้ว เหมือนกับส่งสัญญาณเตือน นะวันหนึ่งเราต้องย้ายออก นะร่างกายของเราเนี่ยไม่ต่างจากบ้านเช่า นะ มันมีสัญญามันมีวันหมดสัญญาเราต้องย้ายออก นะ แต่ด้วยความไม่รู้นี่แหละ ทำให้สรรพสัตว์เนี่ยหลงวนอยู่อย่างกระเซาะกระเซิง โดยที่เราไม่รู้เลยว่าจะหวังพึ่งอะไรนั่นเอง นะ ก็ต่อเมื่อเรามาเรียนรู้ในการเจริญจิตตภาวนา นะความระลึกรู้สึกตัวขึ้นมานะ ใจที่ได้คลี่คลายเรื่องราว นะวางลงได้วางเรื่องราวในอดีตลงไปได้ นะวางเรื่องราวในอนาคต เปรียบเสมือนกับต้นไม้ใหญ่ นะที่สูงตระหง่านอยู่ นะ ถาโถมเผชิญกับสายลมของชีวิต นะใบไม้ที่มันเหี่ยว เฉามันก็ถูกลมสายลมของชีวิตพัดผ่านล่วงหล่นไป ชีวิตของพวกเราก็เหมือนกัน นะ เมื่อเราสังเกตดูดีๆเราก็จะเห็นว่า บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปล่อยให้มัน ไหล ไปสู่อดีต นะ อย่าไปอาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่มันล่วงไปแล้วเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับในการเผชิญ นะ ลอยอดีต นะคลายความวิตกกังวล นะ ไม่อาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่วิตกกังวลในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง นะระลึกรู้สึกตัวขึ้นมา ทำความรู้สึกตัวในการวางใจลงกับตัวเอง นะเมื่อใจเรามันสามารถวางลงได้ นั่นหมายถึง ใจที่มันไม่อาลัยอาวรณ์ในอดีตใจที่มันไม่วิตกกังวลในอนาคต